แล้วทีนี้ ร้านเขาสั่งมา ไอ้ที่สั่งคือมีกำไรม้วนละสองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าร้อยอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีกำไรนะ แต่ว่าก็ถักให้เขาไม่ได้เพราะยังไม่เสร็จนา ยังไม่เสร็จ นาข้าวไอ้นาข้าวเสร็จไปแล้วเหลือข้าวโพดอีกเงี้ยเอา ปลูกพี่น้อยเนี่ยปลูกข้าวโพดอีก ผมบอกพี่พี่ซื้อเครื่องมาแล้วเนี่ยผมก็ประกาศขายให้พี่แล้วเนี่ย พี่เล่นไม่ถักส่งให้เขาเนี่ยมันจะเสียนะ ก็แหม ก็นาแกก็มีเยอะก็ยังทำไม่ทันไง <laughs> ผมบอกตายแล้ว ก็ต้องเปิดรับสมาชิก ไอ จังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดนั้นเพิ่มมาอีกเพื่อเพื่อให้ทันกับงานที่ ออเดอร์ที่ร้านวัสดุเขาสั่งอย่าว่าแต่ร้านวัสดุเลย ชาวบ้านในตำบลนั้นน่ะมาซื้อแกก็ยังทำให้ไม่ทันแกบอกว่าไม่มีเวลาถักเลยเดี๋ยวไปปลูกข้าวโพดเดี๋ยวทำรุ่นข้าวโพดเสร็จเราจะถักให้อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ซื้อเครื่องไป แต่แกก็ถักเวลาว่างของแกวันตอนเย็นถักได้สองม้วนอย่างเงี้ย เลิกงานมาสี่โมงห้าโมงเอาเอาสักหน่อยสองชั่วโมงได้สองม้วนสามม้วนอย่างเงี้ย มันจะไปทันขายยังไงอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องถักทั้งวันถ้าซื้อเครื่องไปแล้วอ่ะแล้วก็ มันถึงจะมี ของส่งให้เขา ไม่ใช่ว่าไม่ถักซื้อเครื่องไปแล้ว <laughs> ตาย มันเป็นอย่างนี้สมาชิกของผมแต่ว่ามีคุณหญิงที่ยา อะไรเงี้ยถักอันนั้นถักจริงจังเลยก็ยังไม่ทันนะ เมื่อวานนี้ของคุณหญิงที่อยู่อำเภอลีบอกว่า พี่เก้า ไอ้ที่มีอยู่ก็ไม่ทันแล้วอันนี้ ร้านวัสดุสั่งมาอีกหกสิบม้วนเนี่ย ถักกันกลางค่ำกลางคืนนี่หนูก็ถักกันเนี่ยโอ้โห <laughs> เอาถักไป ทำก็ไป เออมันได้เงินมันเป็นโอกาสไงโอกาสที่จะได้เงินเนี่ยทำกับบ้านไง ก็ทำเข้าไปกำลังมีแรงอ่ะเดี๋ยวอายุเจ็ดสิบไปแล้วมันทำไม่ได้เออนั้นเราก็ไปลงทุนกันอย่างอื่นไปให้เงินทำงานเป็นนายทุน ก็เก็บเงินอันนี้เอาไว้เอาไว้ไปเป็นนายทุนนะ ก็นั่นแหละไอคนที่เขาทำ ทำทันก็ไอทำทุกวันก็ยังทำไม่ทันอยู่อำเภอลีเนี่ยเอาไปดูเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูนะ โทรมาบอกไลน์มาที่เก้าทำไม่ทัน เออร้านนู้นก็จะเอาร้านนี้ก็จะเอา ก็บอกเออนั่นแหละเห็นไหมบอกแล้วมันจะขายไม่ทัน <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอย่าว่าแต่คนอื่นเลยกับผมนี่เอาผมก็ทางเนี่ย เขาก็เร่ง นี่โทรมาเนี่ย ถ้าขายได้หรือยังคะลูกค้ามารอแล้ว ครับครับกำลังถักอยู่ครับ ทำให้ไม่ทัน เออ ก็ถ้าส่งล็อตนี้ก็ได้สองหมื่นกว่าบาทกำไรก็จะประมาณเจ็ดแปดพัน เจ็ดแปดพัน บาทกำไร ก็ก็พยายามทำกันเรื่อยๆนี่แหละ ไม่มีความสุขสนุกจะตายทำงานที่บ้านเรา ไม่ต้องไปหรอกต่างประเทศอะ ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องไปเลือกได้อยู่ที่บ้าน ทำที่บ้าน ต่อไปอะร้านวัสดุมาตื้อเอานะผมบอกให้ไม่ใช่ว่าเราต้องไปส่ง เขาขับรถผ่านเฮ้ยเอาขึ้นรถให้หน่อยสิบยี่สิบม้วนร้านวัสดุอะอยู่อำเภอปัวน้องผมโดนมาแล้ว ไม่ได้ส่งเลยครับเขามาเอาเองถึงร้านครับ <laughs> อยู่ในหมู่บ้านด้วยไม่ได้อยู่ในอำเภอ เอออยู่ปากกลางอ่ะ มาเอาถึงร้านอ่ะถึงบ้านถึงที่ทำงานเลยที่ถักเลยทุกไปทีสิบยี่สิบม้วน จนบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาถักไม่ทันครับอย่างนั้นเลยตอนเนี้ยอยู่อำเภอปัวอันนี้ก็จะเหมือนกันเนี่ยเนี่ยกูยิ่งถนนสามสี่เนี่ยเอา สามศูนย์สี่เนี่ย คนเห็นอย่างเมื่อวานก็มาตามซื้อ เออมันก็ทำให้เขาไม่ได้หรอกทำไม่ทันต้องลงสองเครื่อง แต่ว่าเครื่องอ่ะกำลังถักมันได้ แปดถึงสิบม้วนถ้าเมตรห้าสิบก็ได้สิบม้วนตานิ้วครึ่งอะนะได้สิบม้วน แต่มันก็ มันก็ไม่ ไม่ทันขายอยู่ดีแหละ เพราะว่ามาสั่งดีสิบม้วนยี่สิบม้วนก็ไปขาย ได้กำไรดี ยิ่งแถววังน้ำเขียวเนี่ยแถววังน้ำเขียวแถวข้ามไปอำเภอนาดีเนี่ย มัน มันขายได้ดีเพราะว่าคนกรุงเทพมาซื้อ มาซื้อที่พอมาซื้อที่แล้วเขาก็ เอ่อ เอาไปล้อมรั้วเขาล้อมสวนเขาเพราะว่าคนกรุงเทพ ค่อนข้างจะขี้กลัวถ้าเป็นที่ ของเขาแล้วเขาก็ล้อมทันทีเลย ก็เลยขายดี <laughs> เป็นซูในห้างใหญ่มันเส้นเล็กเส้นเล็กนิดเดียว ราคาก็นั่น มันไม่ได้มาตรฐาน คนก็อยาก จ่ายไปแล้วก็อยากได้ของดีใช่ไหมครับ เขาก็เลยแบบว่า ไม่ไม่ไปซื้อที่นู่นเท่าไหร่สวัสดีครับพี่รัฐ พี่รัฐเข้ามาแล้วเนาะ นี่ใครเอ่ย ครับพี่รัฐสวัสดีโอ้รอพี่รัฐอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่รัฐนะ พี่รัฐขายขายให้หน่อยพี่รัฐสมาชิก เก่าของบริษัท <laughs> อ่าส่วนมาก ส่วนมากตานิ้วครึ่งขายดีครับอ๋อใช่ครับตานิ้วครึ่งขายดี สองนิ้วก็ขายดีของผมอ่ะอยู่แต่ที่ท้องที่ด้วย อยู่ที่จังหวัดด้วยว่าอยู่จังหวัดไหน เอ่อ ต้องการไปทำอะไรอย่างนี้นะ บางทีก็สองนิ้วก็ขายดีทำไม่ทันหรอก ได้ โอ้พี่รัฐสวัสดีครับพี่รัฐเข้ามาแล้วพี่รัฐ ขายให้หน่อย ปีกป้องรัก ขอบคุณสำหรับปีกป้องป้องรัก พี่ <laughs> รัฐ ติ๊กต็อกบอกเฮ้ยกินเป๊ปซี่ไม่ได้นะสุขภาพ
จริงดิพี่
<laughs> ไม่รู้
สิบกว่าแล้วเนี่ย น่าจะสิบกว่าแล้ว เราดัดไปได้สองเส้นแล้ว เราดัดไฟไปได้สองเส้นแล้ว เออกรอบดีกว่า ดัดนิดเดียวเนี่ย
มาแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ยังไม่หนีไปไหน พี่รัฐบอกว่าลูกชายเก่งจังอ๋อใช่ครับพี่ ลูกชายเก่ง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามซื้อกันหลายหลายคนพี่รัฐบอกผมนี้ เดี๋ยวให้ดู อันตรายที่ต้องบอกว่าอันตราย เฮ้ยอันนี้มันรู้สึกว่าจะง่ายเกินไปแล้วใส่กางเกงขาสั้นทำงาน นะ ชิวเกินไปแล้ว นี่นะครับลูกชายก็ก็ทำอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวไงดังหรือเปล่า ดัง ทำชิวๆเกินไป วิธีการทำงานง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยให้เห็นฝั่งนี้บ้างนะครับจะได้รู้ว่าเออทำงาน ไม่ยาก